สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งมาพร้อมกับรถกระบะสี่ประตู สีขาวนะคะกับ Isuzu D'MAX Hilander นะคะ Stealth นะคะ ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า Z Prestige ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะคะ ใครที่กำลังมองหาเกียร์ออโต้อยู่นะคะ กระบะ สี่ ประตูนะคะ มีคนถามหาน้ำหนึ่งเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคันบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เดิมรอบคันการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆด้วยนะคะ แล้วก็เล่มไม่มีชำรุดสูญหายสามารถโอนได้ปกติค่ะ แล้วก็คันนี้ไม่มีกลับสีทั้งคันแน่นอนไม่มีสาดสีทั้งคันนะคะ การันตีไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำชนหนักด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าเดิมๆโลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ ได้เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ กรอบไฟหน้าได้เป็นไฟ ไบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ และที่สำคัญมีกรอบไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆเท่ๆนะคะ แบบนี้นะคะ กันชนด้านหน้าเนี่ยค่ะอ่ะนะสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานรถคันนี้สปอร์ตมากๆเลย ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะเป็นกระบะยกสูงเนาะก็ตีโป่งซุ้มล้อให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับบันไดด้านข้างนะคะ สีดำนะคะอ่ะแล้วก็ขอบนะคะ บันไดข้างก็เป็นสีสีเงินด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานค่ะนะคะแม็กอลลอยสี two-tone นะคะแม็กอลลอยสี two-tone ค่ะ คันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ขอบ สิบแปด นิ้วนะคะในส่วนของยางตรงนี้นะคะ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าเราตรวจเช็คสภาพยางให้นะคะ แต่ตอนอันนี้ยางปีปี สองพันสิบแปด นะคะ ปีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ก็ในส่วนของยางนะคะ ถ้าแบบว่าแตกลายงาดอกยางไม่มีตรงนี้เราเปลี่ยนเราดูแลให้นะคะ มาดูในส่วนของอ่ะซุ้มล้อภายในซุ้มล้อค่ะ คันนี้นะคะเราอ่ามีการลงน้ำยากันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการลงน้ำยากันสนิมให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้ สี่ประตูด้านข้าง กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำเล็กน้อย มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ติดคิ้วกันสาด มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ที่เปิดก็เป็นอ่าโครเมียมนะคะ มีในส่วนของกันรอยด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลัง คันนี้นะคะ ด้านหน้าได้เป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมนะคะ แม็กขอบ สิบแปด มาดูในส่วนของซุ้มล้อ นะคะ มาพร้อมยางอะไหล่นะคะ เห็นไหมเอ่ยนะ แล้วก็คันนี้นะคะปีกนกเดิมๆค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของการปรับสภาพเพิ่มเติมให้อีก ให้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูภายในกันต่อ คันนี้นะคะก็ได้เป็นที่เปิดแบบอัจฉริยะ Smart Entry นะคะ ก็คือเพียงกุญแจอยู่ใกล้ๆเนาะก็สามารถเปิด และก็ปิด เปิดปิดปลดล็อกได้อัตโนมัตินะคะอ่ะ ไปดูด้านในค่ะ กระจกเดิมรอบคันนะคะคันนี้คอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสี two-tone นะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังแบบทรงสปอร์ตเลยนะคะเนี่ยค่ะเบาะหนังทรงสปอร์ตสปอร์ตนะคะพวงมาลัย power multifunction นะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเนี่ยค่ะเป็น Stealth เนาะ ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็กระจกเป็นกระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง นะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเนี่ยค่ะ แล้วก็เดินตะเข็บด้ายสีขาว คันนี้สภาพถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์โอเคเลยนะนะคะ ก็ฝั่งคนขับนี้ก็เบาะ นะก็มันเป็นรถผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะ อันนี้ก็คืออาจจะมีร่องรอยนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เราน่าจะเก็บให้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเนาะอ่ะมาดูในส่วนของ อ่ะเดี๋ยวหนึ่งสตาร์ทรถให้ทุกๆท่านได้รับชมกันในส่วนของภายในกันดีกว่า นะคะ อันนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ เป็นปุ่ม Start มือนะคะ อ่ะเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็ Start ได้หน้าจอทัชสกรีนด้วยนะคะ เอออันนี้แอร์เย็นนะคะ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสง ไฟหน้านะคะ ใช้ได้ก่อนที่จะปล่อยถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะเช็ครายละเอียดรถให้ทั้งคันเลยนะคะ ไฟดวงไหนไม่ติดเราปรับสภาพให้นะคะ เพราะว่าก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าเราจะตรวจเช็คให้คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมดูแลรถอย่างดีเลยนะ ดูที่บังแดดสิเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้เอาพลาสติกออกเลยนะคะ คันนี้ก็มีตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะเปิดตรงนี้ นี่นะคะ ก็เหมือนเป็น cool box อะเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือใส่เอกสารนะคะ ใส่เอกสาร อ่ะมาดูข้อมูลของรถคันนี้สักนิดนึง คันนี้เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige นะคะ ราคาตั้งขาย หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ระยะทางการใช้งาน เจ็ดหมื่น นะคะ เจ็ดหมื่น กิโล มาดูหน้าปัดตรงนี้นะ เป็นสีขาวตัดกับสีแดงนะคะ ก็มองสบายตาค่ะ มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลกว่าๆนะคะ มาดูในส่วนของโครงสร้าง เราการันตีโครงสร้างตัวรถนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆ น้ำหนึ่งให้ดูในส่วนของรอย Sport Make Arc นะคะ ตรงนี้ การันตีโครงสร้างเดิมนะคะ นี่นะคะ รอยเดิม เข้ามาดูได้นะ มาเปิดมาเช็คดูได้เลยนะ มาเปิดมาเช็คดูได้ เราการันตีโครงสร้างอยู่แล้วนะคะ มีบริการหลังการขายก็คือ warranty ให้ สามสิบ วันนะคะ ประตูตัวน็อตตัวนี้เดิมนะคะ อ่ะนะสติ๊กเกอร์นะคะ อันนี้ ในส่วนของตรงนี้นะคะน้ำหนึ่งทำเอง เพราะว่าพื้นพื้นมันเป็นขี้ฝุ่นนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้นะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้นะเราดูแลให้ก่อนที่จะปล่อยถึงมือลูกค้าอยู่แล้วนะนี่ก็คือ น็อตนะคะไม่เอ่อไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข คันนี้เราติดคิ้วกันสาด ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนี่นะคะ เหลี่ยมคมๆเลยนะคะคันนี้เอามาดูภายในฝั่งนี้กันบ้างได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ก็ เบาะหนังนี่คือรักษาความสะอาดได้ง่ายนะกระเป๋าใส่เอกสารอยู่ทั้งสองเบาะเลยนะคะ ทั้งด้านหลังผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ ด้านหลังของผู้โดยสารตอนหน้านะแล้วก็มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยนะคันนี้สภาพสวยสมบูรณ์เราการันตีรับประกันเข้ามาดูได้เลยคันนี้น้ำหนึ่งแนะนำเลยนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ก็คือดอกเบี้ยพิเศษผ่อนเริ่มต้นนะคะ สองจุดห้าเก้า ผ่อน สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อน ห้า ปี สองจุดเก้าเก้า ผ่อน หก ปี เจ็ด ปี คันนี้ถ้าอยากผ่อนสบายๆ แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปี จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่น กับอีก สองร้อย ประมาณนี้ บวกลบนิดหน่อยค่ะนะคะ อันนี้ก็คือสามารถออกรถฟรีดาวได้นะคะ ฟรีดาวได้ หรือว่าจะออกรถศูนย์บาทก็ได้นะคะ ก็คือรวมทุกอย่างอยู่ในยอดจัดนะคะ คันนี้นะได้เป็นเสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีระบบไล่ฝ้านะคะแม็กเอ่อแม็ก liner นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะคะ มีที่กันกระแทกให้เรียบร้อย ด้านหลังค่ะ ที่เปิดด้านหลังเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีกล้องนะคะ มีกล้องถอยด้วยนะคะ ด้านหลังสภาพสวยเลยนะ บอกเลยว่าการันตีเดิม อ่ะนะกันชน ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเดิมๆ สภาพสวยสมบูรณ์ คันนี้นะคะ มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันอีกสัก อีกสักข้างหนึ่งนะคะนี่ ล้อหลังนะคะจะเป็นดรัมนะคะ ก็มาดูปีกนกฝั่งนี้กันบ้าง เดิมค่ะนะคะ อ่ามียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะดูด้านท้าย นะอยากดูรายละเอียดตรงไหน add ไลน์มาหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม อยากดูรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมตรงไหนนะคะ สอบถามปรึกษาได้ฟรีเลย ปรึกษาได้ค่ะนะคะคันนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษในเดือนกรกฎาคมแล้วก็มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็เชื่อมต่อคาร์ซีทเนาะก็ใครมี เด็กเนาะมีคาร์ซีทก็เชื่อมต่อได้นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์การันตี นี่น้ำหนึ่งให้ดู ตรงนี้นะคะ นี่ สปอร์ตรอยเมคอาร์ตเดิมๆอ่าใครสนใจนะคะ เข้ามาดูได้เลย เข้ามาดูได้ อันนี้น้ำหนึ่งจะพยายามนะคะ รีวิวนะคะ ให้เหมือนกับลูกค้าเข้ามาดูเองเลย อ่ะอ่ะอยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ น้ำหนึ่งไม่ได้รีวิวตรงไหนไม่ได้ดูจุดไหนก็ทักไลน์มาหาได้นะคะอ่ะ น็อตตรงรอยต่อประตูใช่ไหมนี่ อ่ะ ฝั่งไหนนะคะ ก็ ทักเข้ามาได้ภายในตรงนี้นะคะ ที่เปิดด้านไหนก็เป็นโครเมียม อ่ะ มาดูอีกด้านหน้าอีกสักฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ ก็ด้านหลังเพดานนะคะ หมายถึงไม่ใช่ด้านหลังสิเอ่อเพดานนะคะ ก็เป็นแบบ เอ่อกำมะหยี่นะคะ เป็นกำมะหยี่ นี่นะคะ สีดำเบาะนะคะ ทรงสปอร์ต ทรงสปอร์ตเลย นะทรงสปอร์ต มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยก่อนที่จะปล่อยถึงมือลูกค้า น้ำหนึ่งก็จะดูแลในส่วนของเปลี่ยนถ่ายแบตเตอรี่ เออ เปลี่ยนถ่ายของเหลว ดูแลแบตเตอรี่ เอาใหม่ ก่อนที่จะปล่อยถึงมือลูกค้า น้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ดูให้ เราเช็คให้ นี่นะคะ อ่ะ ก็ใครชอบนะคะ รถกระบะสี่ประตูนะคะ ส่วนใหญ่ก็ที่ทักเข้ามาหาน้ำหนึ่งแล้วก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ ขับอยากได้กระบะนะ เกียร์ออโต้นะคะ หรือว่าเออ คนสูงอายุนิดนึงเนาะ เพราะว่าขับเกียร์กระปุกแล้วก็แบบเหนื่อยแล้วปวดขาแล้วอยากเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้ก็เข้ามาแล้วนะคะสี่ประตูปีใหม่ไมล์น้อย แล้วก็คันนี้ได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ยโปรโมชั่นรถโดนใจอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งนะคะ อันนี้เปิดไฟหน้า อันนี้สตาร์ทรถนะคะ ไม่ได้เปิดไฟหน้า สตาร์ทรถนะคะ ไฟ daytime running light ก็เนี่ยค่ะ ติดอยู่ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าด้วยนะคะ ก็คันนี้ได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งนะคะ ก่อนที่จะได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษดีๆแบบนี้ เรามีการตรวจเช็คสภาพรถ ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการด้วยนะ นะคะ ก่อนที่จะได้โปรโมชั่นนี้ไม่ได้มาง่ายๆ และรถของเพชรยนต์นะคะ ได้โปรโมชั่นนี้ได้ตรวจสภาพรถนะคะ ผ่านทุกคันเลยนะ นะผ่านทุกคัน อ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพามาดูห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ การันตีเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่อง Isuzu นะคะ ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ ปั๊มเดิมตัวเครื่องเดิมๆ อันนี้สตาร์ทรถอยู่เนาะ ก็ก่อนที่จะปล่อยถึงมือลูกค้าเราจะดูแลเช็คแบตเตอรี่ให้ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ นะคะ อ่ะ อันนี้คือห้องเครื่อง ให้ดูละเอียดนิดนึงนะคะ คันนี้น้ำหนึ่งแนะนำเลย ใครที่กำลังมองหารถสี่ประตูนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ อันนี้ยังมีแต้มสีจาก คิว ซี อยู่เลยนะคะ เป็นสีที่เขาแต้มจาก คิว ซี เนาะ อันไหนที่มันตรวจแล้วเขาก็จะใช้สีแต้มนะ จะบ่งบอกเลยว่าไม่ได้เปลี่ยนมานะคะ ถ้าเปลี่ยนก็อาจจะไม่เห็นสีเนาะเนี่ยค่ะ อ่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแต้มสีจาก คิว ซี โรงงานนะ เราก็จะแต้มสีไว้ อันนี้น็อตเดิม น็อตเดิม รอยสปอร์ตเมคอาร์ตนะคะ เนี่ยค่ะ ซีลซิลิโคนเดิมๆ แล้วก็อันนี้นะคะสติ๊กเกอร์จากโรงงานเดิมๆ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ อ่ะ อันนี้ก็คือน็อตไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข น็อตเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะ เดิมแท้จากโรงงานไฟเป็นไทโคอิโตะเช่นเดียวกันนะคะของ Isuzu อันนี้ก็คือแผ่นเพจ น็อตเดิมนะคะ ใครสนใจคันนี้อ่ะน้ำหนึ่งให้ดูคานด้านหน้าอีกทีหนึ่ง ไม่มีรอยเชื่อมนะคะ อ่ะ ก็ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ กับ Isuzu D-Max สี่ ประตูนะคะ Highlander Stealth หนึ่งจุดเก้า Z Prestige นะคะ ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ผ่อน สี่ ปี สองจุดห้าเก้า ห้า ปี สองจุดเจ็ดเก้า หก ปี เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า ถ้าอยากผ่อนสบายๆ เจ็ด ปี คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่น กับอีก สองร้อย บวกลบนิดหน่อยค่ะนะคะ ฟรีดาวก็ได้ ออกรถศูนย์บาทก็ได้นะคะ ก็เพียงแค่ยื่นนะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ สลิปเงินเดือนหรือว่าใบรับรองเงินเดือนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็สามารถยื่นได้ส่วนอาอาชีพอื่นๆก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ ก็มีฟรีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีนะคะ ฟรีพรบภาษีให้ด้วยนะคะ ถ้าอยู่ในระหว่างที่ต่อภาษีได้เราต่อให้ฟรีนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ